สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าทุกคนนะคะ ก็พอดีว่าวันนี้ตื่นขึ้นมาเนาะแต่เช้าเลย เราก็เห็นน้องในกลุ่มนะคะ เขาก็ไปแคปมาให้ดูนะคะ ก็ว่าจะไม่อยากตอบโต้แล้วนะ แต่ว่ามันก็ในเมื่อเขาไม่จบนะคะ คือลักษณะการของเขาไม่จบไง นะ ที่แคปมาเนี่ย ที่เขาเอามาขึ้นหน้าจอเขาเนี่ย ทุกคนให้ดูนะคะ มันเป็นการสนทนา ระหว่างเขากับพี่เจเจนะคะ ซึ่งพี่เจเจเขาก็บอกว่าแคปไปเถอะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรให้ใครนะคะ เพียงแต่ว่า ทำไม อีปอบคะ ทำไมมึงไม่แคปมาให้หมดล่ะคะ ฮะ แคปแต่ส่วนที่ดีๆของมึงเนี่ย ที่มันปั้นประโยคพูดจาดีกับเขาเนี่ย แต่ทุกคนอย่าลืมนะคะ ว่าคลิปเสียงที่ไปอัดกับน้องกิเนี่ยนะคะ มันหลุดออกมาก่อนนะคะ รู้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปปั้นประโยคทำเป็นพูดจาดีๆนะคะ อันนี้นะคะ ก็ที่ โอไปคุยกับน้องกินะคะ อ่ะ โอไปบอกเล่ากับเขาว่ามีการอัดคลิปเสียงนะ แล้วก็เอาไปปล่อยเต็มเลย ปล่อยหลังบ้าน หลายคนค่ะ หลายคนไม่ใช่แค่คนคนเดียวนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย คลิปเสียงเนี่ย มันหลุดมาถึงโอไม่ได้หรอก นะ เอาไปโพนธนา เอาไปหลังบ้านกับใครไว้บ้าง คิดเอง อันนี้รู้เองนะ คือลักษณะอีปอบเนี่ยนะคะ เป็นลักษณะที่พูดจา เอาแต่ดีเข้าตัวเอง เอาชั่วโยนให้คนอื่นนะ หลักฐานเนี่ยก็วางไว้ให้เห็นกันแล้วนะคะ ตั้งแต่คลิป V 0.1 V1 V 0.2 V 2 ให้ไปดูได้เลย โอเอาหลักฐานวางเอาไว้หมดแล้วนะคะ และนี่นะคะก็เป็นเครื่องยืนยันนะ ว่าโอได้บอกกล่าวกับน้องกิไปว่า อ่ะ มีการอัดคลิปนะ แล้วไปส่งหลังบ้านเต็มเลยนะ ที่เธอนั่งนินทาพี่กับอีปอบอะนะ อ่ะ เขาว่ายังไง เขาบอกจริงดิ งั้นพอละ หนูไม่คบใครทั้งนั้น คุยกันนาน private ยังจะต้องมาอัดนี่ก็ไม่ไหว ขอคลิปนั้นได้ไหมพี่ อ่ะ โอตอบไปว่าเขาไม่ได้ให้พี่ ชัดเจนนะคะ ไม่ได้มีใครให้นะ เขาแค่แคปมาให้ดูว่ามีการส่งให้เขา ดูแค่นั้นเองนะคะ ก็อันนี้นะคะ นี่เขาก็บอกให้เตือนให้พี่ระวัง เขาเตือนให้ระวังว่าจะมีการกลั่นแกล้งกันนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นคำถามนะคะ ตอบให้ได้ก็แล้วกันนะคะ อีปอบนะ เรื่องของปัญหาโมนาตอนมาไทย ไม่มีใครรู้ แล้วโรสรู้เรื่องนี้ได้ยังไง ตอบมานะคะ อีปอบ นะ คำตอบก็คือนี่ไงคะ คำตอบนี่คือสนทนาที่ไปคุยกับพี่เจเจนะแต่ดันแคปมาเฉพาะส่วนที่ตัวเองปั้นคำพูดดีๆนะคะอีตอแหลอีปิ้นป้อน นะ อีสันดานเผด็จการพูดจาเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่นนะคะหลักฐานนี่เห็นนะ อ่ะ หลุดไปจากไหนก็จากการไประบายไงไประบายหลังบ้านให้พวกFC ทั้งหลายของอีปอบอะของมึงอะฟังไงคะ กี่คนล่ะรู้อยู่แก่ใจว่าเข้าไปกี่คนนะไม่งั้นน่ะคลิปที่อัดกับกินะมันหลุดออกมาไม่ได้หรอกนะจ๊ะ ทำเหี้ยอะไรเอาไว้อะพูดถึงบ้างไม่ใช่โยนแต่ชั่วให้คนอื่นเขา นะเนี่ยเรื่องของเรื่องเนี่ยพี่เจเจเขาทักไปเขาส่งของไปให้ไงเขาส่งพัสดุไปให้แล้วมันตีกลับเขาก็เลยเข้าไปคุยเข้าไปพูดนะแล้วเวลาเขาถามเขาพูดดีๆทำไมไม่แคปออกมาล่ะจ๊ะ นะ พี่เจเจเขาพูดยังไงเขาเปิดเผยได้อยู่แล้วเพราะพี่เจเจไม่เคยไปให้ร้ายใครเขาพูดในส่วนของเขาเขาบอกว่า YouTube ของเขาเนี่ยลบล้างไปแล้วไม่เคยได้เข้าไปห้องไหนเวลาไลฟ์เลยก่อนหน้านี้ก็ลบยังพอมีไปเม้นช่องของโอบ้างแต่ก็นิดหน่อยเข้าไปแค่แสดงความขอบคุณคนที่เข้ามาให้กำลังใจแค่นั้นไม่เคยไปโพสต์ด่าให้ร้ายใครเลยนะ อ่ะก็อย่างที่เห็นนะคะหลักฐานมันก็หลุดออกมาแล้วอ่ะเนี่ยหลักฐาน เวลาคุยมาทำไมไม่แคปให้หมดละจ๊ะ ฮะเอาแคปแต่เข้าข้างตัวเองแล้วก็มาโยนโทษโยนผิดให้คนอื่นเขา เนี่ยแคปมาให้หมด นี่นะคะไม่มีใครพูดอะไรให้หนูฟังทั้งนั้น ชัดเจนนะพี่เจเจยังไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยเพราะว่าอีโอเนี่ยไม่เคยไปพูดให้คนนอกกลุ่มฟังจ้ะเรื่องจบไปตั้งแต่ปีที่แล้วก็คือจบอยู่แค่นั้นมันมาบานปลายก็เพราะใครล่ะก็เพราะมึงไงอีปอบ ก็เพราะมึงไง เนี่ยไปเที่ยวหลังบ้านคนอื่นดูให้ชัดเห็นไหมว่าพี่เจเจเขาบอกว่ายังไงเขาเข้าไปทักเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกนะอันนี้เขาออกจากกลุ่มมาแล้วเขาเข้าไปทักเพราะว่าของน่ะที่พัสดุที่ส่งไปน่ะมันโดนตีกลับมันยังไม่ถึงเขาก็ให้มึงอีกไงคะอีปอบ เนี่ยปั้นคำพูดสวยหรูต่อหน้าพูดอีกอย่างหนึ่งลับหลังไปคุยในคลิปว่ายังไงล่ะจ๊ะ ฮะคลิปอะกลับไปย้อนฟังกันได้นะคะว่าพูดถึงพวกกูในห้องเนี่ยว่ายังไงบ้างช่วยไปฟังให้ถึงตอนจบนะจ๊ะ แต่เวลาเข้าไปหลังบ้านพี่เจเจเนี่ยปั้นคำพูดสวยหรูดีอุ๊ยขอบใจจ้ะละจะรีวิวให้เจเจมีอะไรอ่ะคาใจเรื่องลูกป้าถามป้าได้นะเขาไม่รู้เรื่องลูกมึงด้วยซ้ำถ้ามึงไม่พูดน่ะ ฮะเนี่ยอย่าไปฟังจากปากใครนะป้าเคยคุยกับตัวเองเรื่องมนนาอยู่ก็เห็นไหมล่ะ เนี่ยประโยคเนี่ยค่ะแหกตาดูสิคะอีปอบ ฮึมึงไม่ใช่เหรอคะที่เอาเรื่องลูกมึงเนี่ยไปโพลธนาให้คนหลังบ้านเขาฟังไปทั่วเองนะคะ ฮะเนี่ยพี่เจเจเขาก็บอกเลยชัดเจนไม่มีใครพูดอะไรให้หนูฟังค่ะป้า เป็นความสัตย์จริงค่ะว่าอีโอเนี่ยนะคะตั้งแต่เขากลับไปเนี่ยตั้งแต่เขาออกจากป้ากบไปเนี่ยเรื่องของน้องเนี่ยไม่เคยหลุดจากปากโอกับป้ากบเลย แต่มันมาเป็นประเด็นตอนเนี้ยมันมาเพิ่งมาเป็นประเด็นตอนที่โอกับพวกเนี่ยออกจากกลุ่มเนี่ยเพราะอะไรจ๊ะ เพราะใคร หลักฐานมันก็มีอยู่อีปอบ ฮะมึงจะบิดไปไหนมึงจะแถหีบิดเลยเหรอ ทุยอีสันดานคนก็เห็นกำพืชมึงหมดแล้วพูดจาเอาดีเข้าตัวเอาชั่วโยนให้คนอื่น นะสันดานเหมือนใครก็ไม่รู้ นะที่เอาไปด่าคนนู้นคนนี้ทุกวันน่ะสันดานตัวเองน่ะหัดดูซะบ้าง นะพูดจาให้ร้ายแต่คนอื่นเขาเอาดีแต่เข้าตัวหลังบ้านไปทั่ว แล้วก็ไปนินทาคนนู้นคนนี้ไปทั่วเสร็จแล้วก็มาดีดดิ้นหีร้อนออกมาแก้ต่างให้ตัวเองมันจบแล้วภาพพจน์มึงอะจบหมดแล้วมันเสื่อมหมดแล้ว นะความปิ้นป้อนตลบตะแลงตอแหลอ่ะดูเนี่ยหลักฐานที่พี่ต่อยเขาก็พูดกับป้ากบเขาพูดอย่างเงี้ย ต่อยบอกป้าหนิงเพียงว่าวันนั้นที่เราคุยกันกับโอพูดจริงจังมากเลยนะว่าควรให้น้องกลับตามกำหนดอ่ะตรงกันโอก็พูดแบบนี้ควรจะให้กลับตามกำหนด อ่ะบูลลี่ตรงไหนกูบูลลี่ตรงไหน นะ เพราะพี่กบก็แก่แล้วถ้าอยู่ต่อพี่กบก็ต้องเหนื่อยต้องเห็นใจพี่กบด้วยน้องโอพูดกับพี่อย่างนั้นพี่ก็บอกป้าหนิงไปตามนั้นไม่ได้เสริมเติมแต่งอะไรอันนี้เป็นฝ่ายที่ยายต่อยเป็นคนพูดนะคะแต่ว่ายายหนิงเนี่ยรับสารแล้วไปตีโพยตีพายตีฟูเล่นใหญ่ฮะเพื่ออะไรทุกคนก็น่าจะดูออกแล้วว่าเพื่ออะไรนะแล้วบอกว่า โอกับป้ากบเนี่ยเป็นคนไปเสนอตัวอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่มีใครเขาบ้าอยู่ดีๆแล้วไปเสนอเรียกให้ลูกมึงมาไทยค่ะ จำไว้นะตรรกะความเป็นจริงนะให้มัน make sense หน่อยเวลาจะพูดเข้าข้างตัวเองน่ะมันไม่มีใครหรอกที่เขาอยู่กันที่ไทยอย่างสงบสุขอยู่กันดีๆอยู่แล้วอ่ะเขาจะไปเรียกให้ลูกมึงมานะมึงน่ะเป็นคนมาร้องขอคนที่อยู่ในไทยนะในกลุ่มสกายน่ะครั้งแรกเลยก็อย่างที่เล่านะ กูนอนของกูอยู่ดีๆนี่แหละค่ะตื่นเช้ามาพี่เก๋มาพิมพ์หลังบ้านบอกว่าโอ้มีเรื่องปรึกษาหน่อยอ้าวเราก็เข้าไปในกลุ่มสกายถึงได้รู้เรื่องว่ามึงจะส่งลูกมึงมาไทย มึงก็ร้องขอให้คนในไทยน่ะช่วยเพราะอะไรหลักฐานก็มีมึงส่งมาให้กูเองค่ะอีปอบนะเนี่ยเห็นไหมส่งไปหาญาติ ตอนนี้ชื่อน้องนั่นแหละมันย้ายไปอยู่กับแม่เองหมายถึงอยู่กับคุณป้านะที่อยู่นั่นน่ะนะที่อยู่ที่เยอรมันด้วยกันน่ะนะส่งลูกไปให้อยู่กับเขาเสร็จแล้วน้าซื้อตั๋วให้มันกลับไทยคนเดียวเดือน11ญาติตอบกลับมายังไงคะไม่ต้องพิลี้พิไลค่ะญาติไม่เอาค่ะบอกน้าคะเอาตรงๆนะอย่าให้มาเป็นภาระหนูเลยค่ะ มึงก็น่าแหกไงมึงก็บอกไม่ไปรบกวนหรอกแต่เกิดมันอยากไปตรงไหนแค่แนะนำมันไปอยู่กับคนที่รู้จักในกรุงเทพแต่ห่วงเลยถามคนทางไทยไม่เป็นไรเห็นไหมชัดเจน ไม่มีใครหรอกที่อย่างยิ่งอย่างอีโอเนี่ยนะอยู่ดีๆอยู่แล้วไม่ไปเรียกร้องกวักมือให้มึงเอาลูกส่งลูกมาเป็นภาระกูหรอกค่ะ นะลูกเสือลูกตะเข้ อ่ะเนี่ยไปโพสเวลาไปโพสเนี่ยอันนี้ก็เนี่ยเห็นไหมทั้งต่อหน้าลับหลังไม่เคยมีหลักฐานว่าขึ้นพูดที่ไหนเมื่อไหร่แคปหรือตัดคลิปมายืนยัน ถ้า จะถือว่ายูโกหกใส่ร้ายอีกแล้วพูดจาดีจ้าต่อหน้าสื่อน่ะทำเป็นคนดีทำเป็นคนตรงแต่หลักฐานน่ะมันเปิดออกมาแล้วอีปอบมึงจะไปทางไหนอีกจ้า นะเอาสั้นๆแค่นี้แหละนะไปตอบกูให้ได้ก็แล้วกันนะคำถามมีแค่ไม่กี่คำถามหรอกถามว่า เรื่องนี้มันบานปลายอ่ะเพราะใคร อ่ะเพราะใคร ตอบให้ได้ แล้วก็ตอบมาว่าที่ไปหลังบ้านคนนู้นคนนี้ทั่วไปหมดจนมันเกิดเรื่องเกิดราวจนมันหลุดความชั่วของมึงออกมาน่ะ มึงทำทำไม ฮะทำกับกูเนี่ยทำทำไม นะกูบอกว่ากูเนี่ยเป็นคนที่ดีกับมึงนะอีปอบ นะกูดีกับมึงที่สุดแล้วอีปอบตลอดเวลา 3-4 ปีที่ผ่านมาให้ดูที่การกระทำกูกูคือคนที่ดีกับมึงป้ากบคือคนที่เขาเสียสละให้มึงและเขาก็ดีกับมึงแต่สุดท้ายมึงทำยังไงกับพวกกูนะคนอย่างมึงเนี่ย เห็นแก่ได้ เห็นแก่ตัว จะเอาแต่ได้อย่างเดียวไม่เคยคิดถึงคนอื่นเขา นะพอถึงเวลาก็แถ ไปสิว่าตัวมึงอะดีอย่างนั้นอย่างนี้เอาแต่เรื่องดีๆของมึงมาพูดนะเรื่องเห็นอกเห็นใจคนอื่นนะไม่มี นะเรื่องเงินเรื่องทองน่ะ คุยแล้วอธิบายแล้วในคลิปใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่เพราะกูบอกแล้วว่ากูเนี่ยก็ไม่ได้แคร์มึงหรอกนะและ FC ของมึงทั้งหลายอ่ะก็ไม่ได้มามีอิทธิพลกับชีวิตกูเพราะฉะนั้นน่ะใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้มึงก็แถต่อไปค่ะนะ คนน่ะนะ ทำให้กับคนเขาดีๆด้วยเนี่ยและทำกับเขาอ่ะทุกอย่างอะนะ มึงอาจจะไม่เชื่อเวรกรรมหรอกแต่ทุกอย่างเนี่ย มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะแพ้ภัยตัวเองนะอีปอบ